แขกมาจ่ายร้อยปุ๊บถึงเราจริงๆสามสิบ
สามสิบ เงินมันหาง่ายไปเสพยาแล้วเราก็เลยกลับซื้อตั๋วกลับเลย กลับมาเราโดนแบล็คลิสต์ชื่อเก่าแล้วเนาะไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล แล้วก็บินไปสิงคโปร์
จ่ายเรียบร้อยเข้าไปทำยังไง
วัวเคยค้าม้าเคยขี่เข้าคาสิโนอีกหมดไปเป็นแสนบาทคำสั่งของรัฐบาลโควิดเขาก็เริ่มปิดจนซ่องไม่สามารถเปิดทำการได้หาข้อมูลว่าประเทศไหนที่เป็นมิตรกับ
ของเรือ อ่า อ่า
แอล จี บี ที มากที่สุดซื้อตั๋วเลยค่ะ คือทุกประเทศเขาปิดหมดยกเว้นสวีเดน
อืม
ค่ะทีนี้เรากลับมา part ที่ว่าเซ็นอะไรเรียบร้อยโดนค่าปรับไปกลับมาถึงไทยแลนด์เกิดอะไรขึ้น
มาอยู่กับเพื่อน เพื่อนที่รู้จักที่ไปทำด้วยกันนี่แหละ
ค่ะ
มาอยู่มันก็ไม่รู้จะไปหางานอะไรทำ คือเคยจับเงินแบบนั้นก็เป็นขี้เกียจ สมัยก่อนไปเราเราทำงานห้างจะให้ฉันมาทำเงินเดือน เก้าพัน ก็ก็ทำได้ แต่ไม่อยากทำกระเทยคุณแม่เนี่ยเขาเคยไปทำที่สิงคโปร์ กลับมาเราโดนแบล็คลิสต์ชื่อเก่าแล้วเนาะ ไปเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนนามสกุล แล้วก็บินไปสิงคโปร์ ก็ไปทำอยู่สิงคโปร์ ค่า tax ก็ก็ถูกหน่อย พันสองร้อยห้าสิบเหรียญสามหมื่นบาท ที่สิงคโปร์นี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งจะเป็นดิสโก้
อ่า
เป็นบาร์เป็นผับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ดิสโก้แล้วเราก็ไปจับแขกในนั้นแหละ
อ่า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 
เราต้องจ่ายค่าค่าแรกเข้าด้วยนะสามร้อยเหรียญ
โอเค อ่า
และบ้านที่เราอยู่จะเป็นบ้านรวมกับกระเทยหลายๆคน ค่าบ้านวันละสามสิบเหรียญสามสิบดอลลาร์สิงคโปร์
อืม
แต่มันได้นะ สิงคโปร์มันมันได้
อืม
คำว่าจับแขกเนี่ยพูดให้มันเป็นรูปภาพเช่นอ่ะจ่ายเรียบร้อยเข้าไปทำยังไง
ก็เหมือนเราไปเที่ยวบาร์ไปเที่ยวดิสโก้
อ่า
ไปแอล
ไป
ใช่คือมีเวลามีฝอเข้ามาใช่ไหมแล้วก็เธออะไรเงี้ยก็จิกจิกตามที่เราไปเที่ยว
อ่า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 
ใหญ่ไหมสถานที่ดิสโก้นั้น
กรุบกริบพอประมาณ
กดพอ
ประมาณแต่ก็เป็นแหล่งเฉพาะที่เขารู้ว่าตรง
ใช่ที่เขารู้มันมันจะเป็นตึกคือทุกคนขายกีกี้แต่แต่บาร์ที่น้องไปทำเนี่ยมันจะเป็นบาร์งูเธอมีงูเขาจะไปจับแขกกัน
นี้คือ อ่า เข้าใจ ค่ะ
อันนี้ทุกประเทศเลยไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะไทยอินโดนีเซียหรืออะไรหรือ
ถ้าชะนีจะเป็นชะนีอินโดแต่ถ้ากระเทยอะกระเทยไทย
ที่เป็นสัตว์ อ๋อ
อ๋อจะเป็นทางสายเรา
ใช่
ทะเลไทยทำไมเป็นที่ต้องการของ
กระเทยโลก
มันก็ไม่รู้อะเราก็คิดว่ามันมันอาจจะดังด้วยมั้ง
เราสวยด้วยแหละ
คือกระเทยไทยส่วนใหญ่จะตัวเล็กจะดู
อืม
soft ดู feminine มากกว่าทาง
อืม
South South America
อยู่สิงคโปร์นานไหม
เบ็ดเสร็จสองเดือนแต่ก็ไม่ไหววัวเคยค้าม้าเคยขี่ไปเข้าคาสิโนอีกหมดไปเป็นแสนบาท
อืม อ่า อ่า
นึกอีกไหมว่าแม่งเอ้ยกูไม่น่าเลยอีกแล้ว
ใช่ก็ก็นึกแต่ก็ข้อสองเดือนก็กลับมาไทยคราวนี้ก็มาคุยกับคุณแม่แล้วเขาเขาก็เป็นคนที่หวังดีกับเรานะจับเขาคุยกันสารพัดสารบกชีก็โอเคเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอออกค่าใช้จ่ายให้โดยที่จ่ายแค่ค่าทำวีซ่าเบ็ดเสร็จมันสองแสนไม่ต้องไปจ่ายค่าแท็กนี่คือยืมเงินกันเอง
อ่า อืม ก็คือจะ
น้องยืมแอมคุณแอมบอกว่าจ่ายค่าทำวีให้หน่อย
เอาแต่
ก็คุยกันชีก็ตกลง แต่ชีขอแค่ว่าไม่ให้ไปเล่นการพนันกับเสพยาเสพติดเราก็รับปากชีไปอังกฤษก่อนประมาณเดือนหนึ่ง
อืม
แล้วชีก็ถึงส่งข้อความมาหาเราว่าโอเคเอาเอกสารเอาพาสไปให้พี่คนนี้ เขาก็ทำวีซ่าเราเข้าอีหรอบเดิมเราก็บินมาเยอรมันอีก
อ่าแต่ว่า
ไม่ได้มาแท็ก
ตัวของพี่
ที่แนะนำเนี่ยอยู่อังกฤษ แล้วก็บอกว่าติดต่อคนนี้นะเพื่อที่จะมาเยอรมัน ตอนนั้นเปลี่ยนชื่ออะไรเรียบร้อยแล้ว สกุลใหม่ก็ไม่มีปัญหาเข้าได้เป็นวีซ่าท่องเที่ยวมากี่วันนู่นนี้
ได้มาเดือนหนึ่งแต่ duration of stay น่าจะสิบห้าวัน
หนึ่งเดือน
แล้วเราก็บินมาถึงเยอรมันปุ๊บ
เริ่มอะไรรอบที่สอง
คราวนี้เรารู้แล้วหน้างานมันเป็นยังไง มี connection กับบ้านหลังนั้นหลังนี้เรารู้แหล่ง หรือแม้กระทั่งมีเบอร์พวกเจ้าของซ่องที่เราสามารถติดต่อ แมงดาที่มันมีหลาย
อ่า
ๆ เมืองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ตั้งใจทำงานคราวนี้ก็ไม่เสพไม่เล่นจนใช้หนี้เขาหมดนะสองแสนมาอะไรล่ะคราวนี้
อ่าเกิดอะไรขึ้นคราวนี้
โควิด
พี่โควิดเราเข้ามาปุ๊บประเทศปิดปั๊บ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 เยอรมันตอนนั้นเราอยู่เยอรมันเกิดอะไรขึ้น
เอาเอาเป็นว่าที่ได้มาสวีเดนเนี่ยข้อแรกเลยคือโควิด ข้อสองนี่คือ political criticism ซึ่งซึ่งเรามาสนใจตอนที่เรามาเยอรมันรอบสองมันก็ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงหนักหน่วง
ความเห็นต่างทางการเมือง
เราก็ทะเลาะกับเพื่อนด้วย โควิดก็ด้วย เราไม่ใช่คนมีชื่อทะเบียนบ้านที่เยอรมันแล้วก็ที่อยู่ไงเราจะไปอยู่ที่ไหนคำสั่งของรัฐบาลโควิดเขาก็เริ่มปิดปิดปิดจนซ่องไม่สามารถเปิดทำการได้เราก็ไปอาศัยอยู่กับผู้ชายไปอยู่กับเพื่อนพักหนึ่งมันก็ไม่ไหวเราไม่มี
กระทบ
income อ่ะเราเราจะอยู่ยังไงอ่ะส่วนตัวหนึ่งเลยคือกลัวกลัวด้วยว่าถ้ากลับไทยนี่เอาละอีดอกเฟซเก่านะชื่อจริงนามสกุลจริงสักขนาดนั้น
อ่าทำงานไม่ได้ อืม
แล้วอีเพื่อนเนี่ยเขาก็ไปแคปรูปแคปหน้าจออะไรเราส่งให้ทางตำรวจเรามีความกังวลส่วนตัว
เรื่องเกี่ยวกับ
และประเด็นหลักเลยนี่คือโควิดเราก็โอเคก็อยู่กับผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นเป็นเพื่อนกันนะนั่งคุยกับตัวเองว่าจะเอาก็เลย search คอมพิวเตอร์หาข้อมูลว่าประเทศไหนที่เป็นมิตรกับ แอล จี บี ทีมากที่สุดใน
อืม
อี ยู เราเนี่ย
Google เด้งขึ้นมาปิ้ง
นี่นู่นนั่นไปเจอของสวีเดนอ่า organization ที่ชื่อว่า อาร์ เอฟ เอส แอล ที่เขาทำงานสำหรับ แอล จี บี ที Rights อะไรประมาณนี้
จ้ะ
แล้วเราก็หาข้อมูลเกี่ยวกับเอกสารที่จะต้องยื่นขอลี้ภัย พอมาถึงสวีเดนเราเตรียมเอกสารอะไรเสร็จปุ๊บซื้อตั๋วเลยค่ะ คือทุกประเทศเขาปิดหมด
อืม
ยกเว้นสวีเดน ซื้อตั๋วจากแฟรงก์เฟิร์ตมาลงสตอกโฮล์มออรันดา
อืม
ก็มีเพื่อนเพื่อนไปรับ ก็อยู่กับเขาเป็นปีนะ
ทีนี้คำถามคือคุณน้องถึงสวีเดนเรียบร้อยมาอะไรเรียบร้อยเอกสารเขาบอกว่าต้องยื่นวีซ่ายังไงแบบไหน
เราก็เตรียมมาตั้งแต่ที่เราหาข้อมูลเราเตรียมตัวเนาะเราก็พอมาถึงสวีเดนปุ๊บเพื่อนไปรับปุ๊บนอนก่อนคืนหนึ่งวันรุ่งขึ้นเราก็ไปยื่นที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เอกสารที่เรามีอะไรทั้งหมดเรายื่นให้เขา อ่าแล้วเราก็ต้องทิ้งพาสปอร์ตไว้ที่กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ก็คือ Migration Agency เขาก็พาสเราไว้แล้วเขาก็ให้เราไปถ่ายรูป ที่เขาเก็บพาสปอร์ตไว้หมายความประมาณว่าให้เรา identify ตัวเอง แล้วเขาก็ออกบัตรบัตรหนึ่งมันจะเป็นบัตรที่เขาเรียกว่าบัตรผู้ขอลี้ภัยอะ
ค่ะ
ว่าบุคคลเนี้ยก็คือเป็นผู้ขอลี้ภัย อยู่ในกระบวนการขอลี้ภัย
ตอนนี้ก็อยู่ได้
ใช่เราก็มีสิทธิ์ทำงาน
อ่า
โดยที่ไม่ต้องมี arbetstillstånd หรือ work permit นะ มาถึงก็ยังเรายังไม่รู้จักใครมีมีเพื่อนแค่คนเดียว ไปเรียนภาษา ช่วงที่เรียนภาษาแล้วก็หางานทำไปด้วย ไปได้งานบริษัทบริษัทหนึ่ง เป็นงาน ทำความสะอาด
ค่ะ
home cleaner เรียนได้สามเดือน พอได้งานทำแล้วก็ไม่เอาละไปออกไปทำงานตั้งใจทำงาน มันก็ได้ตังค์แต่เราก็รู้สึกว่าบริษัทคือมาในสวีเดนเราไม่รู้ว่าบริษัทมันต้องมี kollektivavtal จนจนเรามีเพื่อนร่วมงานมาทำด้วยเขาก็ออกไปคือมันมีปัญหาเรื่องเงินเดือน เราก็เลยออกออกไปทำอีกบริษัทหนึ่ง อีกบริษัทหนึ่งเขาก็มีงาน มีงานมี kollektivavtal แต่งานมันน้อย เราก็ออกไปทำอีกบริษัทหนึ่ง
นี่คืองานความสะอาด
อาชีพอาชีพเดียวกันทำความสะอาดจนมาเจอนายจ้างคนที่สาม เอออันนี้เขารู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามีอะไรที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นงานที่เยอะขึ้น
อืม
เราก็รอรอไอ้ช่วงเขาตัดสินด้วย เราไปอ่านเจออันนึง ในในเว็บไซต์ของ Migration นะว่า ถ้าคำขอลี้ภัยถูกปฏิเสธ แล้วคุณมีงานทำย้อนหลังไปสี่เดือน เงินเดือนก่อนภาษีหมื่นสามณตอนนั้นนะ คุณสามารถยื่นขอวีซ่าทำงานได้ เราก็ตั้งใจตั้งใจขออย่าให้เพิ่งตัดสินเลย ก็ตั้งใจทำงานกับนายจ้างคนคนที่สามเนี่ยนะเขาก็ให้สัญญาจ้างมาแค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เองเงินเดือน
ค่ะ
ประมาณหมื่นหกเราก็ตั้งใจทำไปจนจนมันไม่ผ่าน เรารู้แหละว่ามันไม่ผ่านแต่
คือวีซ่าผลออกมาว่าลี้ภัยไม่ผ่าน
ใช่ แต่ย้อนหลังไปสี่เดือนเนี้ย
อืม
เรายังไม่ถึงที่ว่าเงินก่อนื skatt ถึงหมื่นสาม
อ ม
เราก็เลยยื่นอุทธรณ์ ยื่นอุทธรณ์ก็ใช้เวลาไม่นานค่ะเดือนอ๋อนานอยู่ ยื่นอุทธรณ์นี่รู้สึกว่าจะวันที่ไปขึ้นศาลเนาะ ที่เขาจะมีการไต่สวนล่ามเป็นคนสวีเดนนะเป็นผู้ชายสวีเดน
อ่าฮะ
แล้วชีไปทะเลาะอะไรกับ assistant ของผู้พิพากษาไม่รู้
อือฮึ
เรื่องเกี่ยวกับไมค์นี่แหละเขาก็บอกเธอทำงานไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยล่ามด่าจนต้องเลื่อนออกไป
อืม อ่าฮะ
เพิ่งเพิ่งเคยเห็นคนคนสวีเดนวีนแตกอันนี้คือคือเขาเป็นล่ามเราก็แบบเราก็เราดีใจว่าภาษาสวีเดนต้องเป๊ะแน่นอนเลื่อนเราก็ดีใจอ่ะฉันก็มีเวลายื้อเวลาไปอีกทำให้มันครบสี่เดือน
เลื่อน โอเค อืมอ่ะ อ่ะ เออ
จนผลอุทธรณ์จนไปขึ้นอ่ะผลผลมันก็คือไม่ผ่านแหละไม่ต้องไปลงรายละเอียดก็เลยมาคุยกับนายจ้างว่าเธอช่วยฉันได้ไหม
โอเค
นายจ้างเห็นว่าเราเป็นคนที่ทำงานดีลูกค้าให้คำชมเขาก็เลยช่วยเรา
โดยการ
ยื่นยื่นขอวีซ่าทำงานให้ ก็ยื่นไปเบ็ดเสร็จรอประมาณไม่ถึงเจ็ดเดือนผ่าน
อ่า ก็ตอนนี้ถูกกฎหมายเรียบร้อยอยู่ด้วยวีซ่าทำงานในประเทศสวีเดน นี่ก็คือการเริ่มต้นก็เกือบจะเริ่มต้นก็มาปลายๆแล้วอย่างที่เราเห็นก็คือว่าทางคุณน้องเนี่ยพยายามมาตลอดทั้งเริ่มไปเรียนภาษาหางาน ทีนี้ถ้าเรา move มาใน part เนี้ยพูดในมุมมองฐานะที่เราเป็นสาวประเภทสองที่เขาเรียกกัน อยู่ในสวีเดนก่อน คิดว่าสังคม ไทยที่เราอยู่ หรือเยอรมันก็ได้อะหรือสวีเดนเนี่ยเห็นความแตกต่างไหม
บริบทของประเทศไทยเขากระเทยมันมีเยอะในไทย ซึ่งสังคมมันคุ้นชินว่ามันมีคนกลุ่มประเภทนี้เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็รู้ว่าเป็นกระเทย แต่ถ้าพูดในเรื่องของบริบทในด้านกฎหมายและสิทธิมันไม่เท่าที่นี่ที่สวีเดนเนาะอย่างเช่นสวีเดนเนี่ยมันมีการเหยียดคงมีแต่น้อยมากๆอะเราเราเองก็ยังไม่เคยเจอถึงขนาดนั้น สังคมเขาเปิดดีคนสวีเดนจะเป็นประมาณว่าคนที่ keep calm keep quiet จะและเป็นคนที่ respectful มากๆ เขาจะไม่มาบอกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือเขาให้เกียรติ และถ้าพูดถึงในเรื่องบริบทของสิทธิและกฎหมายก็คือความเท่าเทียมเขาไม่ได้แคร์ว่าเธอเป็นใคร เธอคือคนคนหนึ่งที่มีสิทธิและเสรีภาพที่จะได้รับตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญอย่างอย่างที่ไทยเนาะเขาก็คงทะเลาะกันอยู่ทุกวันในเรื่อง การเปลี่ยนคำนำหน้าอะไรเงี้ยแต่สวีเดนมันก็เรายังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะแต่เราก็คิดว่ามันมันดีกว่าในการใช้ชีวิต
คุณน้องเคยบอกอยู่คำหนึ่งว่า อยู่สวีเดนมันสบายใจ แปลว่าอะไรเช่น
อยู่สวีเดนเนาะ มันมีความไร้กังวลตรงที่ว่าก็คือเอาตามตรงมนุษย์ทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึงเกษียณไหม อย่างถ้าทำงานที่ไทย เงินเดือนคุณเท่านี้คุณต้องหักจ่ายประกันสังคมสำหรับเวลาคุณป่วยแบบป่วยหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเก็บเราต้องออม ค่าเช่าบ้านนี่นู่นนั่นแต่อยู่ที่สวีเดนเงินเดือนเยอะจริงภาษีเยอะจริง ซึ่งหลังจากหักภาษีไปมันครอบคลุมไปกระทั่งในอนาคตของเราเงินเกษียณเราไม่ต้องมานั่งสะสมคือมันมันครอบคลุมแม้กระทั่งการรักษาพยาบาล คุณจะป่วยเป็นโรคอะไรก็ช่างคุณได้รับการรักษา โดยที่ไม่ต้องมานั่งเก็บออมอย่างกรณีของเพื่อนนี่เลยนะแต่เขาก็เสียไปแล้วแหละเขาเป็นมะเร็งไม่มะเร็งเกี่ยวกับปากมดลูกชีก็รักษาเป็นปีนะที่สวีเดนแถมยังได้เงินอ่ายังยังได้รับเงินป่วยคิดว่าถ้าไปป่วยที่ไทยอ่ะคงต้องใช้เงินมารักษาแล้วคงไม่ได้ยืนมาถึงปีกว่า
ชีวิตช่วงสุดท้ายก็ได้ใช้อย่างต้องไม่ต้องกังวลมาก
ไม่ต้องกังวล ก็เหมือนการเรียนภาษาที่สวีเดนเนี่ยเราเป็นคนต่างด้าว รัฐบาลส่งให้เราไปเรียนเนี่ยฟรี เราทำงานเนี่ยเหมือนเราส่งตัวเองเรียนนะดูดูภูมิใจมาก
วันนี้คุณน้องได้วีซ่าละอยู่สบายๆมีงานทำตอนนี้ก็คือมีงานทำเรียบร้อยมีรายได้เข้ามาเลี้ยงชีพ ถ้าจะพูดอะไรให้กับ พี่น้องคนไทยไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามที่เพิ่งเข้ามาในสวีเดนในฐานะรุ่นพี่ที่อยู่มาได้พักหนึ่งแล้วเนี่ยจะบอกอะไรกับเขา
อยากให้ ไปเรียนภาษา ภาษาจะเป็นสิ่งสำคัญเป็นใบเบิกทางที่สำคัญมาก คุณไม่ต้องห่วงหรอกว่าอยากทำงานอยากมี income คือให้ใจเย็นๆ
โอเค
ถ้าคุณไปตั้งใจเรียนปุ๊บ คุณได้ภาษา คุณจะมีตัวเลือกเยอะมากในการเลือก อย่างทุกวันนี้น้องทำงานในโรงแรมแห่งหนึ่ง ถึงน้องไม่ได้ภาษา Swedish แต่น้องยังได้ภาษาอังกฤษ ซึ่งโรงแรมเขาก็ accept แต่ถ้ามันเป็นงานที่
อืม
specific แบบอย่างการดูแลผู้ป่วยเนี่ย คุณต้องได้ภาษาหกเดือนแรกตั้งใจไปเลย
อืม อ่า
ฉันจะต้องได้ภาษา พอคุณได้ภาษาปุ๊บ มันจะมีตัวเลือกมากมายที่เราสามารถเลือกได้ให้เข้ามาเลือกมากกว่า
อืมอืม
ในตลาดแรงงานเนี่ย โอ้โห
แต่ในสังคมของคนที่มองคนที่ขายอ่ะหนึ่งก็คือว่ามองว่าทำอย่างนั้นทำไมหนึ่งสองสามสี่ห้าศักดิ์ศรีมีไหมมันก็จะมีลักษณะนี้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือในมุมของคนที่คนขายมาแล้วอ่ะ ใจของคนอ่ะมันมีไหมที่คนที่แบบเต็มใจขายอ่ะเราอยากรู้จริงๆเพราะมันก็จะมีคนส่วนหนึ่งที่ชอบแต่ว่าการยึดเป็นอาชีพเนี่ยมันเป็นไปได้จริงหรืออะไรเงี้ยอันนี้คือสนใจเฉยๆนะว่าแบบมันมีไหมเพื่อนที่เราบอกว่าฉันจะทำ อันนี้จนตายมันมีบ้างเปล่า
ถ้าพูดในฐานะที่เราเข้าสู่ในวงการแล้วเราเจอมาเนาะมันจะมีเท่าที่เห็นจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ
เออ
ก็คือตั้งใจทำงานตั้งใจหาเงิน
ค่ะ
แล้วก็พยายามเก็บเงินให้ได้มากที่สุดสร้างบ้านสร้างรถอะไรสร้าง ฐานะให้มั่นคงแล้วก็คือจบฉันจะจบบางคนพวกคุณแม่ที่เขาแก่ๆแล้วก็เขาไม่มีอะไรแล้วไง
อ่า
บ้านรถเขาก็มีอะไรหมดแล้วเขาไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไงคนหกสิบเจ็ดสิบก็มีนะ เราก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ของเขาคืออะไรแต่มันมันมีจริงๆคนที่ทำจนถึงอายุหกสิบเจ็ดสิบอ่ะ
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันแบ่งออกเป็นใหญ่ๆก็คือคนที่ตั้งใจมาหาเงินเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวจริงๆอีกประเภทก็คือฉันก็ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละไม่รู้จะไปทำอะไรถ้าจะไปให้มันก็มีอีกประเภทหนึ่งก็คือขี้เกียจไม่อยากไปทำงานแบบกินเงินเดือนอะไรมันมัน
อืม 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 อืม
มันคนที่มันเคยได้เงินง่ายมันก็จะเกิดความเคยชินคนเรามันโตขึ้นความคิดมันเปลี่ยนอันนี้ก็คือสำหรับคนที่มองว่าการค้าประเวณีคืออาชีพชั้นต่ำนี่นู่นนั่นเป็นพวกไม่รักศักดิ์ศรีขายจิมิกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อืม
คือ mindset ของคุณมันเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณลองคุณลองคิดสิว่า mindset อีกแบบหนึ่งก็คือเรือนร่างของฉันมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของฉันในการใช้ประกอบอาชีพมันเป็นอาชีพที่สุจริตนะ ไม่รู้ว่ามันจะมีงานวิจัยอะไรออกมาหรือเปล่าแต่คิดว่าถ้าอาชีพนี้มันถูกกฎหมายมันจะช่วยลดการอาชญากรรมทางเพศได้ในระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าถ้ามันถูกกฎหมายเนี่ยมันมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่อย่างในสวีเดนหรือเยอรมนีเองประเด็นที่เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือก็คืออาชีพแหละประเด็นที่สองก็คือเรื่องการจ่ายภาษี เพราะมัน ยิ่งเข้ามาในวงการเนี้ยเงินดำมันเยอะมากเงินดำมันเยอะมากยิ่งเยอรมันนะ คุณอาจจะกาแค่ทำงานห้าวันฉันเป็นเมนสองวันอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ที่ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันส่วนใหญ่น่าจะเป็นการจ่ายภาษีที่ไม่ถูกต้องแต่คราวนี้มันมันอยู่ที่ตัวผู้บัญญัติกฎหมายแล้วแหละว่าจะต้องทำกฎยังไงหรือว่าตั้งกฎมาเลยว่าถ้าเธอเป็นคุณโสเนี่ยคุณต้องจ่ายสกัดมาเลยนะเดือนละหมื่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
เธอจะขายได้เท่าไหร่ก็ของเธอเอาเป็นว่าถ้าบริบทของรัฐสวัสดิการหรือคุณภาพความเป็นอยู่ของชีวิตมันดีกว่าแน่นอนเราก็ไม่อยากไปว่าเขาเพราะเราก็ไม่ได้มาถูกต้องตามครรลองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าคุณมาแบบถูกต้องตามครรลองแบบมี วีซ่ามาทำงานอะไรเงี้ยก็ก็ดีนะอย่างสวีเดนเป็นสังคมที่เปิดกว้างมากๆเป็นสังคมที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราก็ดีใจว่าเราได้มาประเทศนี้เราก็ภูมิใจว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมด้วยภาษีของเราถ้าอยากมาเราก็อยากให้มาแบบถูกต้องโดยที่ไม่ต้องมาหลบหลีกแบบที่เราเคยเป็นมาก่อนเพราะถ้าคุณมาแบบหลบหลีกแบบไม่มีวีซ่านะเท่าที่เคยเจอมาในเยอรมันนะจะมีการข่มขู่จากพวก
อื
แม่เล้าหรือพวกกระเทยรุ่นที่เขาขี้อิจฉาว่าเออเดี๋ยวกูจะแจ้งตำรวจจับมึงอะไรเงี้ยถ้ามาแบบถูกต้องคุณจะยืนด้วยขาตัวเองอย่างภาคภูมิใจ
ม
เวลามีปัญหาเพื่อนๆด้วยกันเนี่ยคุยกันเองไหมหรือเขาไปติดต่อหรือรู้ไหมว่าจะ เอ อาร์ เอฟ เอส ยู เช่น เอ่อ เอส แอล เนี่ยที่เราพูดกันเนี่ยปัญหาทั่วไปเช่นถ้าสมมุติว่าเพื่อนสาว
อ่าเราก็จะเล่าสู่กันฟัง
อ่า เอาเป็นลักษณะนั้น
ซึ่ง น้องเองก็เป็นคนที่สนใจเรื่องของกฎเกณฑ์นี่นู่นนั่นอะไรจะจะพยายามศึกษาเพราะเราเราเป็นต่างด้าวมาอยู่ที่นี่เราก็ต้องศึกษากฎเกณฑ์ให้มันเข้าใจน้องเองก็ติดตามคุณแอมติดตามไทยไวส์อะไรเงี้ย
อืม
เราก็รู้ว่าใครควรติดต่อ
อ่า
เหมือนอย่างเรื่องนายจ้างคนแรกเขาไม่จ่าย semester เอาละ
อ่า
ฉันต้อง anmäla Kronofogden เอกสารอะไรที่เราต้องเตรียมหรือถ้าสมมติมีเพื่อนมีปัญหากับ คู่ชีวิต
ค่ะ
ชีก็จะต้องก็มันก็จะมีเบอร์โทรว่าอันนี้สายด่วนสำหรับสตรีผู้หญิงที่ถูกทำร้าย แอล จี บี ที ที่ถูกทำร้ายอะไรเงี้ย
อ่า
โหวันนี้น่าสนใจมากๆนะคะต้องขอบคุณคุณน้องมากๆเลยนะจ๊ะที่มานั่งกับแอมคุณน้องเป็นหนึ่งในคนที่ส่งเรื่องเข้ามาผ่าน คิว อาร์ Code นะคะแล้วก็จริงๆเรื่องสั้นมากแอมคิดว่าไม่น่าจะเกินหก หกบรรทัดไม่ใช่หกบรรทัดหกคำแล้วก็บอกชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาแอมก็เลยโทรกลับและแอมก็เลยเข้าใจว่าอ้าวนี่คือคุณน้องซึ่งคุณน้องกับแอมเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ก็คือว่าคุณน้องตั้งแต่ตอนเรื่องนายจ้างไม่จ่ายเงินเดือนอะไร
ทั้งหลาย
หลายอย่างคือ
หลายเรื่อง
เรามาเราเป็นคนไทยดีอย่างหนึ่งก็คือเรารวมกลุ่มเป็น organization ที่จะสามที่ให้ความรู้แก่คนไทยด้วยกันเองคือน้องก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปกดติดตามทั้ง Thai Vice Swedish for Thai เราก็ได้รับทราบข่าวสารอะไรต่างๆเราก็ไปแชร์ที่แชร์นี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนาะแต่จุดเป้าหมายหลักสำหรับคนไทยในสวีเดนที่มา
อ่า ค่ะ อืม
มาทำงานก็แล้วแต่มาด้วยสามี Sambo partner ก็แล้วแต่ ก็คือเรื่องภาษา อยากให้คุณตั้งใจเรียนภาษามาก นี่คือประเด็นหลัก
อันนี้คือประเด็นที่อยากมาบอก
ที่อยากมาบอก
โอเคค่ะ วันนี้ฝนตกแดดออกแดดออกฝนตกเรียบร้อยนะคะ เราปิดจบรายการต้องขอบคุณคุณน้องมาก ๆ เลยที่มาแชร์ insight มาก ๆ แล้วแกมก็ขอบพระคุณมาก ๆ ที่ไว้ใจพวกเรากันนะคะ ติดตาม Sweden Idag ในวิดีโอตัวหน้านะคะ วันนี้ยำไปแล้ว แล้วคุณน้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ